โอเคนะผมต้องขอกล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ และนี่คือรายการ Earthgame TV กับเกมมีชื่อว่า The Respawnables เกมเช่นเคยนะครับ และวันนี้ผมก็จะมา ทำการรีวิวปืนพลังงานทั้งหมดในเกมนี้นะครับ ใน EP แรกนะครับ เพราะว่ามันมีเยอะมากเลยนะครับ ก็ปืนแรกนั้นมีชื่อว่า ปืนไรเฟิลลำแสงเย็นนะครับ เป็นปืนของอีเวนต์คริสต์มาสนะครับผม ก็ความเสียหาย 3 ขีดนะครับ ระยะ 2 ขีดนะครับ ความแม่นยำ4 ขีดนะครับ ความคล่องตัว 3 ขีดนะครับ เป็นปืนประเภท launcher นะครับ ก็ ถ้าจะบท status ให้มันแรงๆก็ใส่ตามนี้นะครับ โอเคอย่าเสียเวลาไปดูกันเลยนะครับ ว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับ ช่วงนี้ผมก็เป็นไข้อีกแล้วนะครับ ไม่หายทีนะครับผม อ่ะก็ดูกันนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับผม2ทีตายนะครับ กระสุนมี5นัดนะครับ reload ไวด้วยนะครับดูนะครับ2นัดตาย แต่มันต้องรอให้ ไอตัว กระสุนเนี่ยมันไปถึงตัวก่อนถึงจะลด damage นะครับผมโอ๊ยงานนี่ ปืนนี้ก็ถือเป็นปืนที่ดีนะครับ กระสุนน้อยไปหน่อยก็ช่างมันนะครับ แล้วก็ มันบอกว่าระยะมันมีกี่ขีดนะครับไปดูกัน2 ขีดนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามัน2 ขีดจริงๆหรือเปล่านะครับ นู่นนะครับนี่ถึงนู่นแล้วนะครับ2 ขีดของมันนะครับ เดียวมัน <laughs> เทียมันเมานะครับผมดูครับยิงถึงนู่นนะครับแต่มันบอกเสือกบอกว่า2 ขีดนะครับ DL มันเมานะครับก็ปล่อยเข้าไปนะครับ ตามภาษาคนเมานะครับ <laughs> เราเรียนเขาเด็ก นะครับ ปืนเนี่ย ลั่นไวมากเลยนะครับ ดูนะครับโคตรไวเลยนะครับ แต่ยิงมันด้วยนะครับผมชอบมากเลยนะครับดูดิ โคตรมันเลยนะครับปืนนี้ครับเวลายิงจนใครตายมันจะมันมากเลยนะครับ นี่ครับ แต่ข้อเสียก็คือความแม่นยำน้อยนะครับก็ แล้วแต่จะใส่ชุดบวกความแม่นยำหรือไม่ใส่ก็แล้วแต่นะครับโอเคเรามาดูปืนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ปืนต่อวันนี้มีชื่อว่า แมปอยู่ไหนเนี่ย ปืนเยอะนี่ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนหัวก่อนนะครับเพราะว่าปืนนี้มันเป็นปืนประเภทลูกซองเนาะ อ้าว SF หาย SF หายนี่ เฮ้ยหัวซอมบี้ SF อยู่นี่โอเค นะครับ ก็ปืนนี้เป็นไป <coughs> โอ้ยใจกระบอกปืนพลาสมานะครับผม ความเสียหาย3ขีดนะครับ ระยะขีดเดียวนะครับผม ขีดเดียวอีกแล้วนะครับมันหลอกนะครับอย่าไปเชื่อมันนะครับความแม่นยำ1ขีดนะครับความคล่องตัว <coughs> 3ขีดนะครับ เป็นปืนประเภทของ Man in Black เอ้ยเป็นปืนของ Man in Black นะครับผม ก็เป็นปืนประเภทลูกซองนะครับพลังงานด้วยนะครับ ถ้าอยากให้มันแรงๆก็ใส่หัวตามนี้นะครับใส่ชุดตามนี้ใส่ขาตามนี้นะครับ มันก็จะแรงนะครับผม มาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ ปกติปืนนี้มันยิง2นัดตายนะครับ ข้อควรระวังในการเล่นปืนนี้คืออย่าให้ยิงโดนตัวเองนะครับถ้ายิงโดนตัวเองมันจะตายห่าเลยนะครับ เพราะมันยิงนัดเดียวตายนะครับก็ ระวังกันหน่อยนะครับ ดูนะครับนัดเดียวตายนะครับ นี่นะครับโอ้ยแหลกเว้ยอะไรวะเนี่ยทำไมแหลกอย่างนี้ คืออะไรแหลกโอ้ <coughs> ทำไมอยู่ดีมันแหลกเนี่ย <coughs> ตอนแรกยังไม่แหลกเลยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกเลย นี่นะผมยิงนัดเดียวตายนะครับ ยิงนัดเดียวตาย ยิงถึงนู่นเลยนะครับผมมันบอกระยะ1ขีดแต่มันยิงถึงนู่นเลยนะครับนั่นน่ะ ถึงในท่อนู่นเลยนะครับ โอ้ยพวกครูอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาโอ้ย มันจะแหลกแค่อย่างละ ปืนนี้มันก็กระสุนมันก็ไปช้ามากเลยนะครับ คือมันต้องเล่นระยะใกล้ๆนะครับผม โอ้ยแหลกจัง แหลกเพราะอะไรเนี่ย แหลกอะไรเนี่ยโอ้โอ้อีกสอง ทำอะไรทำอะไรตายคู่ซะ โอ้ย กระสุนมี4นัดนะครับ โอ้ยปะคู่ไม่ใช่ปะคู่ไอ้ แมนเตอร์ reload ก็เร็วนะครับผม เร็วนิดนึงปานกลางนะ ไม่ช้านะครับ เดี๋ยวก็แต่ผมว่ามันก็ช้าอยู่ดี <laughs> เอาเป็นว่ามัน reload ปานกลางแล้วกันนะครับ นี่นะครับผม ปืนนี้ก็ มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับผมข้อดีก็คือถ้าเกิดใส่ชุดตามนี้ก็ยิงนัดเดียวตายข้อเสียก็คือถ้าเกิดยิงโดนตัวเองก็ชิบหายไปนะครับแบบนี้นะครับ ก็เป็นอะไรที่ไม่ดีเลยนะครับ แล้วมันแจกอะไรขนาดเนี่ย โอ้ยแหลกจริงๆเลยนะครับ อะไรมันขึ้นหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีนี่ มันแหลกจังเลย โอเคมาดูปืนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ปืนต่อไปนี้มีชื่อว่าปืน ผมจะเรียกว่าปืนโปรตอนแล้วกันนะครับ ปืนโปรตอนรุ่น3นะครับผมความเสียหาย2ขีดนะครับระยะ3ขีดนะครับความแม่นยำ3ขีดความคล่องตัว4ขีดนะครับผม เป็นปืนประเภท launcher นะครับ งั้นเราก็ต้องใส่หัวนี้นะครับ อยู่ไหนว่า นี่นะครับ นี่เลย นะครับผม เรามาดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ ปืนนี้มันบอกว่าความเสียหาย2ขีดนะครับผม แต่ที่จริงแล้วความเสียหายมันไม่ได้ต่างอะไรกับปืนโปรตอนนั้นแรกเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับ <coughs> แต่ปืนนี้กระสุนจะน้อยกว่านะครับผม นี่นะครับ โคตรแรงเลยนะครับผม แรงป่ะครับดูดิ ลด damage เร็วมากระยะถึงนู่นเลยนะครับผมแต่ damage ก็จะผ่อนลงผ่อนลงเรื่อยๆ มาควบคุยแหละ ไปไหนละไปไหนละ เล่นอะไรรู้เรื่อง โดนสังหารไปซะ ไม้ฮันเตอร์อย่าไม่ว่างไม่ว่าง reload ไวด้วยนะครับผม เคาะ4ทีได้นะครับ โอ้ ปืนนี้ก็เป็นปืนที่ดีนะครับผม ดีหน่อยๆนะครับเธอไม่ได้บท status ก็จะไม่แรงเลยนะครับปืนนี้ ต้องคุยแหละเป็นอะไรมากวะเนี่ยเป็นอะไรมากวะเนี่ย ปืนนี้ก็แรงนะครับผม แรงอยู่แต่ระยะไม่ถึงนู่นนะครับแต่ยิงถึงนู่นนะครับ พูดอะไรกูเนี่ย <laughs> เฮ้ยพูดอะไรวกวนไปวนมาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไปไกลเลยอย่าโดนดูดแล้วตายเถอะ อะไรอะไรอะไร อะไรอะไรทำอะไรโอเค เรามาดูปืนต่อไปกันเลยดีกว่านะครับผม ปืนต่อไปนี้ผมก็ชอบเหมือนกันนะมันเป็นปืนโปรตัน โปรตอนนะครับผมรุ่นแรกนะครับความเสียหาย3ขีดนะครับระยะ3ขีดความแม่นยำ3ขีดนะครับความคล่องตัว1 2ขีดนะครับโอ้ย <laughs> เป็นปืนประเภท launcher เหมือนกันนะครับผมโอเคใส่ชุดตามนี้แล้วกัน เรามาดูว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับ ปืนเนี่ยได้เปรียบตรงกระสุนเยอะนะครับผม เนี่ยนะครับกระสุนเยอะครับมีตั้ง200นะครับแต่ความเร็วการวิ่งก็จะลดโอ้โหบอสมาแต่ตรงนี้เนี่ย ที่อยากให้มาเสือกไม่มาที่ไม่อยากให้มาแม่งมาทำไมเนี่ย ปืนนี้จะมีความรุนแรงกว่าปืนโปรตอนนะครับ ดูนะครับโอ้โห แรงชิบหายเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่บวก status มันก็จะ ลดคล้ายๆกันเลยนะครับผม ลดเลือดคล้ายๆกันเลยนะครับแต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมบวก status แล้วมันลดเลือดมันไม่เหมือนกันนะครับ พูดอะไรพวกมันไปมาอีกแล้วนะครับ อ๋อระเบิดตัวเองตายควายจริงเลยโอ้ยบอสอะไรเนี่ยยิงแม่งเลย โอ้โหจะตายทำไมในชีวิตนี้ไปดีกว่าไม่ยุ่งละ อะไรยิงอะไร ยิงอะไร ตายกันหมดอ้าวบอสแย่งคิวอีกโอ้โหบอสฆ่ากูอีก มันแหลกนะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โถ่เอ้ยแหลกทำไมวะ วันนี้เล่นกากไปหน่อยนะครับมันแหลก ดูนะครับแรงมากนะครับ <coughs> ปืนนี้ไม่ค่อยเป็นคนใช้กันนะครับไม่รู้เป็นเพราะหาอะไรนะครับมันแรงมากเลยนะครับผม แรงนะแบบไม่ใครหามันไม่แรงนะดู ดิแป๊บเดียวตายนะครับ เป็นปืนเลเซอร์ที่ผมชอบมากเลยนะครับ มันก็ดูที่ไปแบบนะครับเวลาสะพายกระเป๋าเนี่ยนะ บอสบนบล็อกได้ด้วยเหรอเฮ้ยหลบก่อนระเบิดเดี๋ยวตายนะครับไปดีกว่าพอคู่อะไรพอคู่ ก็ผมลืมบอกไปนะปืนพวกนี้เวลายิงโดนศัตรูมันจะทำให้ slow motion นะผม นะครับดูนะครับ slow motion นะครับ หมุนเลยนะครับ ระยะถึงนู่นเลยนะครับใกล้ชิบหายเลยนะครับ เป็นปืนที่ดีนะ แต่ไม่ค่อยเป็นคนใช้นะครับ โอเค ปืนต่อไปเลยนะครับ ปืนนี้ผมก็ชอบนะครับ <coughs> โอ้ย เป็นไข้เว้ย เดี๋ยวนี่นะครับ ปืนพกพลังงานคู่นะครับเดี๋ยวปืนอันนี้เอาไว้พาดหน้านะครับเพราะว่ายังไม่ว่างจะรีวิวตอนนี้นะครับมารีวิวปืนนี้กันก่อน โอเคเขาเป็นหัวก่อนนะครับผม เอาหัวอะไรดี อันนี้ปืนพกเดี่ยวนี่หว่า ก็ไม่มีหัวที่บวกความเสียหายปืนพกสั้นก็จะใส่หัวนี้ไปแล้วกันนะครับ หัวสิงโตมหาปลัยนะครับ ก็จะวิ่งช้าโคตรๆเลยนะครับ แต่ก็ช่างมันนะครับมาดูกันว่ามันจะแรงแค่ไหนนะครับผม เว้ยไข่ โอเคมาดูกัน ระยะนี่ไม่ค่อยจะไกลเท่าไหร่นะครับ reload ก็ เร็วหน่อยนะครับ ยิงสองทีตายนะครับผมดูนะครับตุ่ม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  มันตัวสามทีตีตายแล้วแต่ระยะไกลและไกลนะครับผม ตาย โอ้ ลูกสองลูกสองใจเย็น ที่เป็นว่าทำไมบอทมันโหดกว่าเดิมมะเนี่ย นะครับผม ปลาอะไรกัน <laughs> ปลาอะไรกันอยู่ดิ โอ้แหลกแหลกแหลกยิงไม่โดน <coughs> ปืนนี้ก็เป็นปืนที่แรงมากเลยนะครับผม แต่ไม่ค่อยเห็นใครใช้หรอกนะครับ ใช่ไหมพี่อ้วน ทำอะไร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  หยิบแล้วก็นี่ออกมาออกมานี่ไงเอ้าวิ่งผ่านไปเฉยเลย ตาย กระสุนมี20นัดนะครับ เดี๋ยวนะ เหมือนผมลืมอะไรสักอย่างนะครับผม เหมือนผมลืมไม่ดูตัวปืนหรือเปล่านะครับ เฮ้ย ผมลืมไม่ดูวันนี้นะครับผมความเสียหายนะครับโอเคความเสียหาย3 4ขีดนะครับผมระยะ2ขีดความแม่นยำ3ขีดความคล่องตัว4ขีดเป็นปืนประเภทพกพลังงานก็ต้องขออภัยด้วยนะครับลืมไม่ดูนะครับผม <laughs> ขี้ลืมนะครับ โอเคไปลุยกันต่อเลยนะครับ บนนี้ลั่นไวมากเลยนะครับ แต่ระยะไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับ แม่งไม่ถึงนู่นนะครับยิงไม่ถึงนู่นนะครับเนี่ยไม่ถึงนะครับ เนี่ยไม่ถึงนะครับ แต่ตัวนี้ถึงอยู่นะครับตัวนี้ก็ถึงนะครับ แต่ตรงนั้นอาจจะไม่ถึงนะครับ ไม่ถึงนะครับเดี๋ยวให้ดูเลยยังไม่ถึงนะครับตัวนะ ตัวเรามันวิ่งมาใกล้เดี๋ยวจะยิงได้นะครับ โอ้จะตายหาแล้วเนี่ยโอเค นี่ก็เป็นทั้งหมดของการรีวิวปืนพลังงานใน EP แรกนะครับผมเดี๋ยว EP 2 ก็น่าจะมีปืนกลพลังงานนะครับผมมันก็ปืนพัดมามันก็ปืนเลเซอร์อะไรแล้วแต่นะครับ โอเคสำหรับ part นี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ